ข้อสังเกตการเรื่องความรุนแรงที่เพิ่มขึ้นในเมียนมาเป็นไปในทิศทางเดียวกับรายงานของคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติฉบับล่าสุดนะคะที่ระบุว่าการก่ออาชญากรรมและการใช้ความรุนแรงในเมียนมานั้นเพิ่มความรุนแรงและการกระทำโดยโจ่งแจ้งมากขึ้น คุณชลันธรโยธาสมุทรรวบรวมแล้วก็วิเคราะห์เรื่องนี้ค่ะ
มีหลักฐานชัดเจนว่ากองทัพเมียนมาและกองกำลังที่เกี่ยวข้อง ก่ออาชญากรรมสงครามสามรูปแบบที่มีความถี่และกระทำอย่างเปิดเผยมากขึ้น มีการใช้ระเบิดมุ่งเป้าพลเรือนโดยไม่เลือกเป้าหมาย และส่งผลต่อการเสียชีวิตของประชาชนจำนวนมากรวมทั้งเด็ก ซึ่งกองทัพเมียนมามักอ้างว่าการโจมตีทางอากาศ มุ่งเป้าฐานของกองกำลังฝ่ายต่อต้าน แต่จากการติดตามข้อมูลของคณะผู้สอบสวนอิสระเพื่อเมียนมา ตั้งข้อสังเกตว่ากองทัพเมียนมา น่าจะรู้ว่าหลายครั้งที่โจมตีด้วยระเบิด มีพลเรือนจำนวนมากอยู่ในพื้นที่ ซึ่งชี้ให้เห็นถึงรูปแบบการโจมตีโดยไม่เลือกเป้าหมายและเกินกว่าเหตุ ซึ่งถือว่าเป็นการก่ออาชญากรรมสงคราม และกองทัพเมียนมาไม่เคยออกมาชี้แจงถึงการสืบสวนสอบสวนต่อเหตุการณ์เหล่านี้ การก่ออาชญากรรมสงครามรูปแบบที่สองที่คณะผู้สอบสวนอิสระเพื่อเมียนมาพบ คือการสังหารพลเรือน หรือกองกำลังฝ่ายต่อต้านระหว่างถูกจับกุม โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักโทษการเมือง การวางแผนเผาทำลายอาคารบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของพลเรือนเป็นวงกว้าง ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบการก่ออาชญากรรมสงคราม ที่คณะผู้สอบสวนอิสระเพื่อเมียนมาพบหลักฐาน โดยอาศัยภาพจากโดรน มือถือ บางครั้งพบว่าเชื่อมโยงกับการสังหารหมู่ การเผาบ้านเรือนที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะเขตสกาย มะกวย ชิน คายิน และกายา บางครั้งทั้งหมู่บ้านถูกเผาทำลาย และมีหลักฐานว่าเป็นการตั้งใจวางเพลิงโดยกองทัพ ส่งผลให้ผู้คนต้องลี้ภัยออกนอกพื้นที่ ประธานคณะผู้สอบสวนอิสระเพื่อเมียนมา ย้ำเป้าหมายว่าการเผยแพร่รายงานดังกล่าว เพื่อให้ผู้ก่อเหตุตระหนักว่ายังมีผู้ติดตามเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง
Thing is that despite the frustration that the crimes have, are only continuing, it's important for people to know that we are engaged in this work, because the crimes are happening, as horrible as they are. We don't know what more could have happened if people are not aware, particularly potential perpetrators are not aware that there is an entity shedding light on these crimes, collecting the evidence. International justice can take a long time, but international justice has achieved many successes.
คณะผู้สอบสวนอิสระเพื่อเมียนมายังระบุว่าพบหลักฐานการก่ออาชญากรรมสงครามรูปแบบอื่น ทั้งการข่มขืน สังหาร ทำให้พิการ การกระทำที่โหดร้ายต่อประชาชน ซึ่งยืนยันการก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติ รายงานของผู้สอบสวนอิสระเพื่อเมียนมาครั้งนี้ นับเป็นฉบับที่ ห้า ในช่วงแรกๆ
On fire.
เป็นการติดตามสถานการณ์การก่ออาชญากรรมสงครามต่อชาวโรฮิงญา
Violence is escalating in Myanmar after Rohingya militants staged surprise. The military then started carrying out sweeps for.
หลังรัฐประหาร ก็พบการก่อเหตุในรูปแบบใกล้เคียงกันกับพลเรือนชาวเมียนมา นอกจากการก่อเหตุโดยกองทัพเมียนมา ในรายงานยังระบุถึงข้อมูลที่น่าเชื่อถือ ว่ามีการสังหารพลเรือนที่ต้องสงสัยว่าเป็นคนให้ข้อมูล หรือให้ความร่วมมือกับกองทัพเมียนมา ซึ่งการกระทำเช่นนี้ ก็นับว่าเป็นการก่ออาชญากรรมสงครามเช่นกัน ชลันธร โยธาสมุทรไทย พี บี เอส รายงาน